ต้องจัดแล้วคุณฟิล์ม
ทำอะไร
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนละ
ทำอะไรอะ ถ้าคุณโหยหาความตาย ผมก็จะเสิร์ฟความตายให้กับคุณ คุณสายุ
ถอยก่อนไหมถอย
คุณโหยหาความตายใช่ไหมคุณสายุลาก่อน
skill เคลื่อนที่หนูมันหายเฉยแล้วนะพี่ย่า
คนชนเทพ EP เท่าไหร่ไม่รู้ครับวันนี้เยน่าอีกแล้วเหรอเล่นเป็นตัวเดียวหรือไงอ่ะ
ไม่ลองไงไม่พี่เขาบอกว่าเขาเนื้อมาแล้วไง
ทำไมพี่เล่นเป็นตัวเดียวเหรอ
พี่ ตอนแรกผมจะเล่นหายตัวไง
ขึ้นชื่อว่าเทพมันก็ต้องแพ้ยากอยู่แล้วโอกาสการแพ้นั้นอยู่ที่ 1%
จริงก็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 จริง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 
อุ้ยทำไมยังเร็วอยู่อ่ะน้องมันไม่ใช่แล้วป่ะโอเคครับเราใช้วงหนึ่งเคียว
ก็ไม่ลืมมันเจ็บ ไป
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยแหลกอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ skill ผมครับเมื่อกี้ผมเห็นเลยของลิงกับของฉี่ครับสายุอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อยู่ไหนก็ได้ครับพี่
เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนทุกคน เทพก็ต้องฟาร์มเหมือนกันนะ <laughs> ไปไหนจ้าเอา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใครพูดวะ ไม่รู้ครับ
เอาคุณฟิล์มครับพี่ชาย
อาลีตีธรรมดาก็เพียงพอละ
เฮ้ยทำไมพี่เดินเร็วจังอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับผมเลย
ก็เทพอ่ะเทพมันก็ต้องบอกไม่ปกติวะ
วัตตาฟากแรก
โอ้ยติดอีกแล้วอ่ะ
เอาดิเอาดิพี่เอาดิ
ไปก่อนละ ใครอยู่เลนล่างอ่ะ อายุเล่นตาชีเป็นด้วยเหรอ
หนูไปลองมาแล้วมันเล่นง่ายอยู่นะ
ไปลองมาแล้วด้วย
จริงดิ
อืม
อยู่ไหนแล้วอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อยู่
เออเอาอีกเอาอีกเอาดิเอาอีก
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะง่ายจริงเหรอ เฮ้ย ผมต้องจัดการ
เดี๋ยวรอให้มันเข้าก่อนพี่ชาย
เอาโทษใครอ่ะ ฟาลอส
ฮึบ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 เฮ้ยมันคุมยากจริงด้วยพี่ คุมยากจริง
ฮึบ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 เดี๋ยวฮึบฮึบฮึบเดี๋ยว
โอเคโอเคเราต้องปรับตัวนะ
เจอสอนแห่งรักเพชรสอนแห่งรักก่อนทุกคน
เพกระวังนะพี่
วัม
กระโดดกูเฉยวัดอะ
เจอเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่เพลงแดนรู้จักไหมกาลีกาลีกาปื๊ดอะ
ไม่รู้จักเลยพี่
อยากรู้จักก็เดินออกมาโผล่ในมินิแมปอะไม่ใช่แบบแอบอยู่อย่างนั้น
โหโผล่ตลอดใน
เออ
minimap
ใครเขาแอบกัน
ไม่เห็นจะโผล่เลยอายุหลังๆแอบเก่งเกิน
หนูโผล่ตลอด
หลังๆแอบเก่งเกิน
พี่มองไม่เห็นหนูเองนะคะพี่พี่มองไม่เห็นหนูเองนะคะพี่
สอนเจ้าสมุทร
ไหนอ่ะ
สอนเจ้าสมุทรผมว่าต้องโดนแหละ
โอ้โห
มันเบาเกินไปอ่ะ
เจ็บอ่ะพี่เจ็บเจ็บ
เอ้า ไม่ตายเหรอทีเดียวเทพอะไรวะเนี่ยทีเดียวไม่ตายเฮ้ย สงสัยเทพคนนี้ต้องไปเองแล้วแหละ
โอ้โห
ขออนุญาตฟาร์มตังก่อนละ
พี่แยกร่างได้เหรอ
ความแรงนี่ขนาดปรับมาแล้วนะครับเนี่ยรอบสองแล้วอุ้
พี่
พี่ย่าโคตรเร็ว
วัมเทพไงเทพแห่งความเร็วอะ
ยังกับพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรหรอพี่ทำอะไรผม
เย่ผมขอโทษ
พี่เอ็ก
สี่มากี่เมตรออก
เวลาเรา ulti นะครับจะมีวงแหวนล้านปีอยู่ข้างหลังด้วยวงใหญ่ๆอันนี้เป็นเขาเรียกว่าวิญญาณยุทธที่10งงไอพวกไม่ดูเมจีนงงดิวิญญาณยุทธที่10ตีศูนย์เจ้าสมุทร ฟิงเหมือนจะโดนนะ
หนูไม่เห็นพี่อ่ะพี่อยู่ไหนอ่ะ
วิง
เหมือนจะเดินแต่ก็ไม่โดนนะ
พี่ไม่โดนนะ
ฟาลอสลาก่อนมันทีเดียวไม่ตายอ่ะแต่ไม่เป็นไรผมรอของผมก่อนของผมครบเมื่อไหร่ไม่มีที่ยืนให้พวกคุณหรอก ผมต้องอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยไม่งั้นผมอาจจะตาย ปิง
เป็นเทพไม่ตายหรอกนะพี่ชาย
โดนสองคนเลยนะ
ไม่ตายหรอก
เจ็บอ่ะน้องวุ้นฟิล์มช่วยด้วยอ้า
วัม
ต้องจัดแล้วคุณฟิล์ม
ทำอะไรหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนละ
ทำอะไรอ่ะ แต่เข้าใจแหละ เหรอ
กลับบ้านดี
โอ้ย
กว่า อ้าว
อุ้ย อะไร อะไรเริ่มแรงแล้วใช่ไหมเริ่มเจ็บดิ ซ้ำ
อุ้ย
โอ้โห
เริ่มเจ็บแล้วล่ะสิ
ไม่สู้ละ
เอ้า
มันโดนไป 7,000
โดนลิงด้วยเหรอ สี่คนยังเอากาลีไม่อยู่ครับ ผมไม่รู้ผมต้องป้องกันตัวเองก่อน
ดีด้วยมากเลยครับ ตายแล้วกู
ลาก่อนซายุ
พี่หนูยังไม่ตายเลยพี่
เลี้ยงด้วยใจยุ
เดี๋ยวถ้าซายุอยากตายมากนะพี่จะจัดให้
ใช่หนูอยากตายพี่
<laughs> อยากตายก็ได้ตายว่ะต้องการอะไรก็แค่ขอแค่บอกแค่นั้นแหละ
ต้องการชนะครับมา
ต้องการให้น้องวุ้นฟิล์มตายค่ะพี่ไหนลองดูซิพี่หาน้องวุ้นฟิล์มเจอหรือเปล่า
ผมต้องการชนะ
คุณเอ็กอะตายได้อยู่
พี่หาน้องวุ้นฟิล์มไม่เจอดิ
อ้า
เรียบร้อย
Meanwhile.
ซุ่ม พวกคุณถ้าพวกคุณโหยหาความตายผมก็จะจัดให้พวกคุณ ถ้าพวกคุณโหยหาความตาย ผมก็จะเสิร์ฟความตายให้กับคุณ คุณซายุ
ใส่ก่อนไหมใส่ก่อน
คุณโหยหาความตายใช่ไหมคุณซายุลาก่อน
skill เคลื่อนที่หนูมันหายเฉยแล้วนะพี่ย่า หาพี่ย่าไม่เจอเลยอ่ะ
ลาก่อนฉี ตายเหอะลิง
โอ้ ไม่ไหวแล้ววะ
อะไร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 
ว้าโหแล้วป้านไม่ทัน
อะไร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 
โหสาฟิกไปแล้วมันป้านไม่ทันอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวพี่เจอลูกพี่หนูแป๊บหนึ่ง
ลิงอะ ลิงโคตรอันตรายอ่ะพูดตรงๆเลย
ระยะมันสุดแมปเลยเหรอ
วิว ระยะสุดแมปเลยครับ
จริงอ่ะพี่
จริงครับ
น้องวุ้นฟิล์มทำอะไรสักอย่างแล้วน้องชาย
ตายอยู่ครับพี่
ฟิว ฟิว
อุ้ย
ซาโย อยู่ไหนหรอ
จ๋าพี่ชายอยู่ตรงไหนก็ได้พี่
อยู่ตรงไหนหรอปะพูดดีพูดดูพี่ดีๆดิ พูดดูพี่ดีๆดิ
หนูอยู่ตรงไหนก็ได้จริงๆพี่อ่ะ
ฟิว ฟิว
ไปแล้ว
ไปไหน
ผมมันติดบัมอยู่อะ ตายเลย จะแดนหนีก็แดนไม่ทันนะพี่
<laughs>
แค่ผมได้ไปพี่อะผมมา
อ้าว
แบบไม่ทันตั้งตัว
พี่อ่ะโคตรเร็วอ่ะ
เออไอ้ลิงตัวร้ายอยู่ไหนบ้านไม่กันใช่ไหมลิงตัวร้าย
พี่เขาอยู่บนพี่
จะกันบ้านหรอ ไปละ ฝากอันหนึ่ง อ้าว
เฮ้ยน้องคุณ
โอ้โห ไปไวจัดเลย
เราต้อง save ชีวิตนะทุกคนไม่งั้นเทพจะพ่ายแพ้ใน EP นี้เทพแพ้มาหลาย EP แล้วเราไม่สามารถแพ้ใน EP นี้ได้จริงๆระวังนะคุณเอ็กนะ
โอ้
<laughs> ระวังนะคุณเอ็ก
โอ้ย
ระวังนะคุณเอ็กเด้อ
เฮ้ย
ก็บ่อทำไมหรอก็แอบในบ่อ
ไปไหนอ่ะตายกูตายกูตายเออกูตาย
อุ๊ย ลาก่อนนะจ๊ะเยอะ
จะยูวิ่งเลยพี่
แปะ
วิ่งเลย
แปะ
ทำ
ถ้าช้าจะไม่โดน damage นะ
มันเล่นยากพี่มันแพ้กาลีไงกาลีมันวิ่งจู๊จู๊ขนาดนั้นพี่อะไรไม่ทันหรอก
อืม
ร้องว่าโทษไปหมดอ่ะ
ไม่ได้โทษก็มันจริงแต่มันแพ้ทางไงใช่ไหมพี่
จริงครับ
เย้
อุ้ยเราเพิ่งเกิดมาเองอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่เจอพี่ดิงหนูพี่ย่า
อ๋อ ไปนอนแล้ว
ไปนอนแล้ว พี่ลิงน่ากลัวจริงอันนี้พี่พูดตรงๆนะพี่หลอนพี่ลิงสุดแล้วเพราะว่าพี่ลิงเขาพยายามวางเงาไว้ในจุดที่พี่เดินพี่ระวังเขาแบบสุดชีวิตอยู่ตอนนี้นี่คือชนะสอง
อืม น้องบุญฟิล์มลองอัญเชิญร่างพี่ชนะเข้ามาในตัวสิน้องบุญฟิล์มคิดว่าต้องใช้อะไรจากการพี่ย่าน้องชาย
ใช้มีดครับใช้มีด
ใช้อะไรนะ
ใช้มีดไป
ใช้อะไรนะ
แค่นี้แหละผมมาให้เลยละล่างจะนาออกไปเลยพี่
พี่ชนะออกไปแล้วเหรอน้องเร็วจัง
โอ้ยอย่าหายิงมันนั่นเนี่ยในบอล
แล้วทำไมมันตีป้อมเบาจังอะ
ขออนุญาตสแปมมันติซายโย
จริงเหรอพี่ย่าอยู่ไหนเหอะน้องบุญฟิล์มสยุไม่เห็น
จริงๆอยู่
ซายโย
จริงๆนะเนี่ย
ในบ่อพี่อยู่ในบ่ออยู่ในบ่อพี่
โอเค วง
แต่คือสยุโดนเข้าไปมันก็ตายไงน้องชาย
อุ๊ย
ไม่ตายหรือพี่มีเกาะ
วงนี้ก็ทำมาหากินได้อยู่
จริงเหรอถ้าเกิดเข้าไปปุ๊บเปิด ulti ได้เลยใช่ปะ
ได้ไปเลยไปเลย
ใช่
ทดลองทดลอง
เออ เออเลยแล้วเขาไปไหนก็ไม่รู้
นั่นไงเห็นป้ามันเร็วเกินไปไว้ยน้องหาไม่เจอ
อารายุพี่ให้
เขายังไม่เห็นพี่ย่าในแมปเลยนะเช็คคลิปได้เลยไม่ขึ้นเลยพ
เอานึกว่าพี่ย่า
ี่
เราจะเปิดติไปแล้วด้วยฟิกแล้วด้วย ไปแล้วกู อย่าเพิ่งยิงนะ
เฮ้ย ทิ้งเงาไว้ที่ไหนเนี่ยบ่อน้ำหรือเปล่านี่น้องชาย ทำไมน้องกลับมาเลือดเต็มไวจังเลย
เขาอยู่บ่อพี่อะเขาอยู่บ่อพี่ นั่นแหละเขาจะตาย
จะตาย เอ้ยจะแพ้
แต่เขาไม่ตายไง
ลาก่อนอายุ ร้องร้องร้องทำอะไรไม่ได้หรอ
เชียร์ดีนี่
ลิงเนี่ยปวดหัวมากเลยสู้กับลิงอ่ะเหนื่อย
หนูเคลียร์เองพี่หนูเคลียร์เองพี่ชาย
ลิงตาย
ผมตาย
ลิงตาย
น้องวุ้นฟิล์มทำไมน้องวุ้นฟิล์มตายสยุจะ
ลิงตาย
ผมกลับไม่ทัน
อยู่ยังไง
ลิงตายที่เหลือโดนกู
พี่ไหวอยู่แล้วพี่ไหว นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็วิ่งเลยพี่วิ่ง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 
บ้านโดน
วิ่งวิ่งวิ่งแล้ว โอ้โห
อะไรร้องอะไร
โอ้
ซุม
เนี่ย
ดุม
เออนั่นแหละรับไปอีกรับ
ดุม
ไม่หมดแล้วมัน cooldown น้องวุ้นฟิล์มมัน cooldown
ตาย
มัน cooldown
ตาย ตายตาย
จ้า
ตาย
ตาย จะตายก็ไม่ตายแล้วไม่ตายได้ไงเมื่อกี้นี่ฮัลโหล
ตายอ่ะ <laughs> ให้พี่ชนะน้อง
เขามีเคียวพี่เขามีเคียวเขาไม่ตาย
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะพี่ชาย
จะตึงอะไรกันขนาดนั้นทีนี้ทุกคน
ผมตายไปโหลนึงละ
ว้าวซื้อยิ่งน้อยกว่าน้องคุณฟิล์มอีกเหรอเนี่ย
พี่ตาย 14ตัวพี่ยังไม่พูดเลย
อ๋อ ไม่เป็นละ
ตายแค่โหลไหมล่ะ
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ไหนอ่ะ
เอาเน็กตายแค่โหลไหม
ไม่เป็นไรครับเกรงใจ
อุ้ย skill ใส่ใครไม่ตายเลยว่ะทุกคนตอนนี้
เอ้ยยานผมกำลังไปอยู่แต่ว่า
โอ้ยดันกันเหนื่อยบอด
ไม่เห็นพี่อ่ะ
สวย ไม่เห็นอะไรพี่ก็อยู่ตรงนี้ตลอด
ไม่ หนูไม่เห็นพี่จริง
<laughs> ปั๊ม
เขาซิกแซกนะพี่
โอ้โห
โอ้
ยอมเหอะ
ยอมก่อนดิก่อนยอมดิ
ลืมไปว่ามันกด
ตายละ
ลืมไปว่ามันกดเลขสองแล้วมันไม่ติด ผมไม่ได้ตั้ง
ตีไปคลิป
เขาจะตายเลยพี่นิดเดียวผมรู้ว่าพี่ไหว
ตายละ ลิงอย่าออกมาออกมาทำไมลิงออกมาทำไมตายุ
ออกมาเคลียร์เคลียร์ไงพี่
เฮ้ยเหนื่อยชิบหายสู้กับลิงนี่โคตรเหนื่อยเลยแต่ละคนมันก็ดันไม่หยุด
อะไรวิธีเดียวที่ทำได้อะพี่มันเข้าถึงพี่ไม่ได้เลยนี่นะ
โทษทีนะพี่เป็นคนดังเข้าถึงยากนิดนึงอะ <laughs> และ EP นี้เทพก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วถ้าอยากให้ตัวไหนเป็นเทพอีกใน EP ต่อไปก็คอมเมนต์แนะนำมาได้เลยครับ ตัวไหนที่ยังไม่เคยทำเดี๋ยวจะหยิบมาทำให้ ดูอย่างคุณเอ็กตายไป15ตัว